อธิบายวิธีการทำรายการขายต่างๆ บนหน้าจอ EDC A8 นะครับ ก็คือ 1 จะมีในส่วนของการชำระเต็มจำนวนก็คือบัตรเครดิต Visa Master ทั่วไปนะครับ 2 คือการแบ่งชำระก็คือบัตรเครดิตของ KTC เท่านั้นนะครับ สามารถแบ่งชำระได้ 3 คือในส่วนของ KTC Forever หรือแลกแต้มก็คือ บัตรเครดิตของ KTC ที่มีคะแนนนะครับ สามารถแทนซื้อสินค้าเงินสดได้ แล้วก็ในส่วนของการรองรับ Alipay นะครับ ส่วนของหน้าที่2นะครับในส่วนของการฟังก์ชันคือมีฟังก์ชันสรุปยอดคือการโอนยอดให้กับธนาคารนะครับ ยกเลิกรายการก็คือกรณีที่ต้องการยกเลิกเครดิตลูกค้าเท่านั้นนะครับ แล้วก็การ รายการพิมพ์ก็คือพิมพ์รายการ report ต่างๆ ก่อนที่จะสรุปยอดนะครับ แล้วก็รายการอื่นพวกฟังก์ชันพิเศษต่างๆนะครับ จากนั้นก็เป็นในการตั้งค่าก็คือในส่วนของช่าง service เท่านั้นนะครับ อันดับแรกเรามาดูในส่วนของการทดสอบการขายนะครับ ให้กดคำว่า ชำระเต็มจำนวนนะครับ หลังจากนั้นใส่จำนวนเงินที่ต้องการทดสอบนะครับ ช่างทดสอบ 2 บาทเท่านั้นนะครับ 2.00 นะครับจำนวนตัวเลขถูกต้องนะครับ กด enter สีเขียว 1 ครั้ง นะครับ จากนั้นนำบัตรเครดิตที่ช่างทดสอบมาทำรายการนะครับ โดยที่ว่าบัตรเครดิตนั้นลูกค้าช่างอาจจะมีแบบ chip card หรือไม่มีชิป ถ้ามี chip card ให้ครับเสียบด้านล่าง นะครับ เสียบเรียบร้อยนะครับ เครื่องจะทำการอ่านนะครับ อ่านหมายเลขบัตรเครดิตลูกค้านะครับ แล้วก็ วงเงินจากนั้นกด confirm นะครับ เครื่องจะทำการตรวจสอบที่ธนาคาร แล้วจากนั้นแบงค์ทำการอนุมัติขึ้นมานะครับ ขึ้นว่า success นะครับ จากนั้นกด confirm อีกหนึ่งครั้ง ตัวนี้จะเป็นสำเนานะครับของลูกค้า จากนั้นก็กด back แล้วก็ดึงบัตรเครดิตออกนะครับ ตรงนี้ สลิปที่ปริ้นขึ้นมานะครับ ช่างก็อธิบาย สลิปให้กับลูกค้าด้วยนะครับ 1 ก็คือจะมี โลโก้ KTC 2 คือชื่อร้านค้าที่ระบุไว้นะครับ แล้วก็ Terminal ID ของเครื่องนะครับ MID ของเครื่องนะครับ Trade Number ในการอ้างอิงหรือลำดับการขายนะครับ แล้วก็ Reference ของธนาคารนะครับวันเวลาที่อนุมัตินะครับ ประเภทรายการเซลล์ก็คือการขายด้วยบัตร KTC Mastercard นะครับหมายเลขบัตรเครดิตทำรายการแบบ C คือ Chip Card นะครับ แล้วก็ในส่วนของรหัส Apple Code ของธนาคารอนุมัติ วงเงินที่ทดสอบ 2 บาทนะครับ ใบที่ 2 ลักษณะเดียวกันแต่เป็นแบบ short sleeve นะครับ อันนี้สำหรับลูกค้านะครับผม ฟังก์ชันต่อไปนะครับมันเป็นการทดสอบในส่วนของการยกเลิกรายการจะเป็นการคืนเงินนะครับ ก็คือเลื่อนไปหน้าที่2นะครับ กดคำว่ายกเลิกรายการ password ของ EDC นะครับของ KTC จะเป็น 1 4 ตัว นะครับ จากนั้นกด enter สีเขียว จากนั้นใส่ trade number ที่ต้องการยกเลิกก็คือรหัสตัว trade number ในสลิปสมมุติเราต้องการยกเลิกของรายการนี้ 000021 นะครับ จากนั้นกด enter 1 ครั้ง จากนั้นให้ทำการตรวจสอบนะครับ หมายเลขบัตรวงเงินต่างๆนะครับ ทุกอย่างถูกต้องนะครับ ให้กด confirm ตรงนี้จะทำการยกเลิกเครดิตให้นะครับ นะครับลักษณะใบยกเลิกเหมือนกันนะครับ ฟอร์มแรกนะครับ กด Enter อีกครั้งหนึ่งจะเป็นสำเนาให้กับลูกค้านะครับ จากนั้นกด back นะครับ ด้านล่าง เครื่องจะอยู่หน้าจอปกตินะครับ เมนูต่อไปครับ เมนูในส่วนของการ print report ต่างๆ ให้กับลูกค้านะครับ เลื่อนซ้ายไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ กดคำว่ารายการพิมพ์นะครับ บรรทัดแรกบนสุดก็คือกรณีที่กระดาษติดกระดาษหมด หรือรายการล่าสุดนะครับ กดได้เลยนะครับ เป็น duplicate รายการขึ้นมานะครับ แล้วกด cancel ออกในส่วนที่2นะครับ ในส่วนของการปริ้นเลือกรายการก็คือกรณีที่ต้องการเลือกปริ้นต่างๆของเครื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ 3 คือ print summary ก็คือผลรวม detail คือปริ้นแบบรายละเอียดนะครับ เราก็ทำการกด detail แบบรายละเอียด ตรงนี้จะมีให้เราเลือก host ให้เราเลือก all host ได้เลยครับ จะทำการ print report ต่างๆ ขึ้นมาให้เรานะครับ report ตรงนี้จะเป็น report detail ของลูกค้านะครับ กรณีที่ช่างติดตั้งใหม่นั้นนะครับ Grand total นะครับของร้านค้านั้นต้องเป็น0นะครับผมถือว่าเครื่องนั้นไม่มียอดเราจึงจะทำการติดตั้งให้ลูกค้าได้นะครับ เมื่อการทำเสร็จปุ๊บนะครับให้ทำการ back นะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนเมนูจากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้ายนะครับ กดคำว่าสรุปยอดนะครับ จากนั้นใส่ password 1 4 ตัวนะครับ เป็น password ของ KTC อนุมัตินะครับ แล้วกด confirm นะครับ ตรงนี้ เครื่องก็จะทำการสรุปยอดทั้งหมดนะครับ เลือกคำว่า full payment นะครับ แล้วก็ดูยอดทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างต้องเป็นศูนย์นะครับกรณีที่ติดตั้งใหม่นะครับสำหรับช่างนะครับ จากนั้นกด confirm นะครับถ้ากด confirm เรียบร้อย ตอนนี้ติดตั้งให้ลูกค้าได้เลย แล้วก็อธิบายวิธีการติดตั้งให้ลูกค้านะครับ อย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้นี้นะครับ ในส่วนของการ settlement นั้นนะครับ ให้เราดูคำว่าโลโก้ KTC ชื่อร้านค้าเขียนว่า settlement นะครับ ยอดนั้นต้องเป็น0นะครับ grand total จากนั้นขึ้นว่า successful เรียบร้อยครับ ติดตั้ง ขอบคุณครับ